สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอ มาให้ประชาชนไทยทั้งหลายได้เลือก เป็นทางเลือกใหม่ ที่ดีกว่าที่เราจะไปเลือกแบบเดิมๆ ก็คือการไปเลือกตั้ง โดยเลือกตัวบุคคล เข้าไปใช้อำนาจรัฐ แล้วก็ไปใช้กลไกรัฐแบบเดิม ปัญหาของประเทศคือกลไกรัฐอันเดิมนั่นแหละครับมันไม่เปลี่ยน มันเปลี่ยนแต่การที่เราเลือกคน แต่พอคนเข้าไปในกลไกรัฐเดิม ก็จะวนอยู่ในวงจรอุบาทเหมือนเดิมอันเก่า เพราะฉะนั้นกลไกรัฐ เราต้องทิ้งกลไกรัฐประเภทที่1มาสร้างกลไกรัฐประเภทที่2ของประชาชนเอง นะครับ กลไกรัฐประเภทที่1ก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับ สร้างปัญหาให้กับประชาชนชาวไทย มายาวนานเพราะเขาอยู่ภายใต้ นักการเมือง นะ ที่ ใช้คำว่า เป็นการเล่นเกมการเมืองแล้วมัน ไม่เกิดประโยชน์ประชาชน ท่านคงเข้าใจนะ มันเป็นการเล่นเกมการเมืองที่เขาเจรจาต่อรองกัน ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชน เพราะฉะนั้นกลไกรัฐทั้งหลาย ก็เลยต้องเล่นการเมืองไปด้วย ทำให้เป็นแบ่งข้างแบ่งฝ่าย คนที่เป็นกลไกรัฐที่แท้จริงก็กลายเป็นอุปสรรคของ คนของสายการเมืองเพราะฉะนั้นเขาจะมีการโยกย้าย กลไกรัฐของประชาชน โยกย้ายคน ให้เป็นคนของตัวเองซะเพื่อเขาจะควบคุมดูแลประเทศได้ง่ายซึ่งผิดนะครับทำหลักผิด กลไกรัฐหมายว่าคนดีๆเนี่ยเขาดูแลผลประโยชน์ให้ประเทศชาติ เขาไม่ได้ดูแลให้ผลประโยชน์กับพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองก็รู้ๆกันอยู่แล้วเข้ามานะแต่เขาก็มีเทคนิคในการอ้างนะเป็นอย่างนั้น ให้ มีเทคนิค ในสุดก็ มีพวกขึ้นมา มันทำให้กลไกที่มีพวกนี้มันทำให้ ประชาชนไม่ได้รับ ผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้รับไม่มีการดูแลประชาชนอย่างแท้จริงกลายเป็นพวกเป็นพ้องกันไป ประชาชนก็เป็นอีกพวกหนึ่ง ไม่เกี่ยวเป็นคนละหน้าที่ไปเลยเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันทำให้ ประชาชนไม่มีที่พึ่ง พึ่งกลไกรัฐไม่ได้เลย นะกลไกรัฐก็ทำแต่เรื่องขายหน้า เช่นเรื่อง นักท่องเที่ยวจีนเปิดเผยคลิปให้ดู ก็รู้ว่าสามารถใช้เงิน ซื้อกลไกรัฐได้ อย่างสะดวกน่าอายขายหน้า แล้วมันไม่ใช่เป็นแค่ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ก็เป็นเพราะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ทำตัวอย่างไม่ดีตัวน้อยก็เอ้ยเอามั่งดิ <laughs> รายได้ไม่พอก็เป็นอย่างนั้น เพราะนี่คือกลไกรัฐเรามันเสียตั้งแต่ตัวใหญ่สุด ลงมาถึงตัวล่างสุด ตัวใหญ่ที่สูงสุดก็คือพรรคการเมืองนั่นเอง คือนักการเมืองนั่นเองที่ท่านไปเลือกนั่นแหละครับดังนั้น เราจะไม่เลือก พรรคการเมืองหรือนักการเมืองอีกต่อไปแล้วเพราะเลือกเข้าไปแล้วเขาก็ไปใช้กลไกรัฐอันเก่า อันเดิมนั่นแหละครับที่มันมีอยู่ถึงแม้เขาจะเป็นนักการเมืองที่ดี เข้าไปนะครับก็ไปเจอปัญหาอุปสรรค ไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้น ไม่ต้องอาศัยพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้วมันหมดยุคแล้วหมดยุคใช้ตัวแทนแล้วนะครับ ทีนี้พรรคการเมือง ที่ถูกใจท่านน่ะ ก็ไม่ต้องให้เขาไปลำบากลำบนอย่างนั้นแหละครับสู้มาเลือก แบบใหม่ดีกว่า คือคนเลือกคือประชาชนนะ ท่านไม่ต้องไปเลือก พรรคการเมืองที่เห็นเป็นคนหนุ่มอย่างเงี้ยคน ยุคใหม่คนรุ่นใหม่อะไรนะเราก็คิดว่า นำพาประเทศไปได้ แต่ทำให้เขาต้องไป สู้กันในเกมการเมือง ไปเล่นในเกมการเมืองต่อไปอีก มันไม่จบนะครับมันไม่จบ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง สร้างทางเดินใหม่ แต่ทางเดินใหม่ครั้งนี้เป็นของประชาชนเลย มันเป็นเรื่องใหม่เป็นโลกใหม่ เป็นวิถีใหม่เป็นชีวิตใหม่เป็นมิติใหม่ เป็นยุคใหม่ ที่ประชาชนปกครองตนเองเลย ซึ่ง สามารถปกครองประเทศได้ดีกว่าพรรคการเมืองทั้งหลายดังนั้นประชาชนปกครองตนเองเนี่ยคือคำตอบที่ คนยุคนี้ต้องเลือก นั่นคือเลือกปกครองตนเอง หมดยุคที่จะเลือกตัวแทนสสอีกแล้ว นะฮะไม่ต้องใช้บริการ ประชาชนนี่แหละกดมือถือบริหารประเทศได้ด้วยตัวของประชาชนเอง นะครับไม่ต้องใช้สตัวแทนแล้ว นี่คือเรื่องใหม่นะฮะเป็นเรื่องที่ คนไทยต้อง ตื่นตัวเรียนรู้ที่จะเป็นคนไทยตัวจริง เพราะสามารถบริหารประเทศได้ตัวของประชาชนเอง นะเป็นแบบนี้นะฮะโดยใช้มือถือในกดบริหารประเทศได้4ระดับ ตำบล จังหวัด แล้วก็ ต่างประเทศ นะ กดตำบลกดจังหวัดกด ภายในประเทศอ่ะคือเป็นรัฐบาลกลางอ่ะแล้วก็ไปนโยบายต่างประเทศ4ระดับ แต่ที่นี่มีพรรคการเมืองที่เสนอเลือกตั้งผู้ว่าอย่างเงี้ยไอ้นี่ผิดนะครับ ประเทศเราถ้าเลือกตั้งผู้ว่า มันจะทำให้ คนที่ได้คะแนนเสียง ก็มีแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่ มาเฟีย นะ หรือในทุนนั่นเอง ประชาชนธรรมดาไม่ได้หรอกครับ เพราะนั้นเลือกตั้งไปก็เท่ากับว่า ทำให้ประเทศ ผิดหลักผิดรูปของรัฐ ซึ่งรูปของรัฐก็บอกอยู่แล้วว่า ไม่สามารถที่จะ แบ่งแยกได้ถ้าให้ผู้ว่าเลือกตั้งเนี่ย มันจะกลายเป็น รัฐอิสระแยกไป เพราะว่าผู้ที่จะได้รับเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดนั้นกลายเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ ของแต่ละท้องถิ่น เป็นผู้มีอิทธิพล เพราะฉะนั้นจังหวัดก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้มีอิทธิพล การเลือกตั้งผู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ เพราะเราเป็นประเทศ รัฐเดี่ยว ที่ต้องรวมศูนย์เอาไว้ การรวมศูนย์นี่แหละ รวมศูนย์เอาไว้ออกคำสั่ง การเนี่ย นะ มันจะต้องรวมศูนย์เพื่อสั่งการ ไม่ใช่อยู่ๆมาอ้าง คนนี้ไม่ได้อยู่จังหวัดนี้จะรู้เรื่องยังไง ให้การบริหารภายในจังหวัดก็อีกแบบหนึ่ง นะฮะ ก็เสนอมาจังหวัดอยากจะทำอะไรเพื่ออะไรนะ ส่วนกลางต้องเป็นไปตามส่วนกลาง เป็นแบบนี้นะฮะ จังหวัดก็สามารถที่จะ ดูแล ตัวเองได้นะดูแลตัวเองได้ ในระดับหนึ่ง ไม่ได้ทั้งหมด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำได้อยู่แล้วในประเทศ ที่เป็นรัฐเดี่ยว ซึ่งต้องรวมศูนย์เอาไว้ เหตุที่รวมศูนย์เพราะต้องสั่งการ ลงไป ไม่งั้นประเทศก็ไม่เป็นประเทศครับสั่งการไม่ได้ นะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะเป็นอิสระเพราะมาจากอะไรมาจากประชาชนเลือก อันนี้ผิดหลักนะครับเมื่อไหร่ที่ประชาชนไปเลือกตั้งเนี่ย เป็นรัฐอิสระ แต่ถ้าแต่งตั้งไปจากส่วนกลาง อันนี้ไม่เป็นรัฐอิสระ เป็นรัฐเดี่ยวไม่ใช่เป็น republic นะหรือเป็น federal อะไรเนี่ยไม่ใช่ การที่เลือกตั้งผู้ว่านี่ทำประเทศแตกสลาย เป็นความไม่มั่นคงของชาติ เป็นการสุ่มเสี่ยง เป็นเรื่องทำที่ผิดหลักวิชาหลักวิชาก็มีครับ เมื่อเราเป็นประเทศรัฐเดี่ยว ต้องรวมศูนย์ แต่ทีนี้การรวมศูนย์แล้วเขาไม่ชอบการรวมศูนย์ก็เพราะว่า ไอ้ตัวที่มาคุมศูนย์มันเป็นเผด็จการ ปัญหาอยู่ตรงเนี้ยเป็นเผด็จการเขาก็เลยเกลียด ก็เลยเอามาชูว่าประชาชน ควรจะได้เลือกผู้ว่าของตัวเอง ก็เลยมาเอามาชูเป็นประเด็น ทางการเมือง ซึ่งประชาชนไม่รู้เรื่องก็ฮุบเลย นั่นคือผิดนะครับ ผิดอย่างร้ายแรงผิดต่อประเทศเป็นการทำลายประเทศโดยไม่รู้ตัว ทำลายประเทศแบบสายเสื้อคือไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจคนพูดก็ไม่รู้หลักวิชาที่ถูก หลักนั่นคือหลักที่ผิดนะครับ ผู้ว่าเลือกตั้งไม่ได้นะครับ ผู้ว่าต้องแต่งตั้งจากส่วนกลาง เพื่อรวมศูนย์ให้สั่งการจาก ประเทศ คือประเทศเนี่ยต้องสั่งการลงไปยังจังหวัดจังหวัดไปอำเภอ มันเป็นกลไกของรัฐเดียว เราเป็นประเภทรัฐเดียว เพราะฉะนั้นต้อง ผู้ว่าต้องมาจากการแต่งตั้ง ไม่จำเป็นต้องรู้จักคนในท้องถิ่น นะ เพราะว่าต้องเป็นไปตามคำสั่ง นะและเมื่อประชาชนมาปกครองตนเองเนี่ยประชาชนก็สั่งไปเหมือนกัน โดยประชาชนสั่งได้ทั้งในตำบล ในจังหวัด ประเทศส่วนกลางและนโยบายต่างประเทศแต่ทีนี้ไอ้ตำบลกับจังหวัดเนี่ย ต้องไม่ขัดกับส่วนกลาง จังหวัดต้องไม่ขัดส่วนกลาง ตำบลต้องไม่ขัดจังหวัด เนี่ยคอยระวังกันแค่นี้เองแต่คนคนเดียวกันเป็นคนสั่ง แต่ถ้าเผื่อว่าจังหวัดเลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วเป็นคนละคนนะ เป็นคนคนละคนนะ เพราะคนที่มาคุมอำนาจมาเป็นเจ้าเมืองเนี่ย ก็เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่เงินไปลงทุนนะผู้มีอิทธิพลทั้งหลายพวกฟอกเงินนะ พวกเทาๆก็จะมาฟอกเงิน ก็จะกลายเป็นเมืองอิทธิพลภายใต้อยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มตระกูลหนึ่ง คุมจังหวัดนี้ มันเป็นเช่นนั้นและนี่คือการ แตกแยกเพราะส่วนกลางสั่งไม่ได้ส่วนกลางสั่งไม่ได้ก็ไม่ใช่ประเทศไทยครับก็เป็นรัฐอิสระ ประเทศก็แตกแยกกันดีครับ เป็นอย่างนี้ นะเป็นแบบนี้นะ ก็ขอแจ้งให้ทราบว่าเป็นการทำผิดอย่างร้ายแรงเลยไม่ใช่ธรรมดานะร้ายแรง ผิดเหมือนผิดมาตรา1หรือ2เนี่ย แผ่นดินนี้ แยกไม่ได้ แต่จัดเลือกตั้งเมื่อไหร่ นั่นคือการแยกรวมทั้งกทมก็ผิด จริงๆกทมก็ผิดนะครับ ตั้งว่าผิดตอนหลังเลยมาปรับให้อยู่ภายใต้ ถ้าจะให้ถูกต้องกทมต้องเป็น เขตเศรษฐกิจใหม่เขตการท่องเที่ยว เขตเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ก็ว่าไป นะอยู่ภายใต้ส่วนกลางเหมือนกัน ไม่ใช่รัฐอิสระและไม่ต้องเลือกตั้ง แต่งตั้ง ไม่ต้องเลือกผู้ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเลือกตั้งเนี่ย เป็นรัฐอิสระหมดการเลือกตั้งมีอย่างเดียวคือเลือกสส นอกนั้นเป็นเลือกนั้นเป็นรัฐอิสระหมด ผู้ว่ากทมไปเลือกสกสขนี่ก็ผิด ไอ้เลือกตั้งอบตอบจนี่ก็ผิด ไปซ้ำซ้อนกันอีก ไม่ต้องมีให้ซ้ำซ้อนกัน ทีนี้ประเทศเรามันประเทศรอบชอมมันก็เลยอยู่ได้แต่ทั้งที่สิ่งที่ผิดนะแต่ก็อยู่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ผิดไม่ควรจะมีมาทำไม นะ เพราะฉะนั้นประเทศมันจะต้องอยู่ภายใต้การรวมศูนย์และสั่งการ เพื่อเป็นในทิศทางเดียวกัน จึงเป็นรัฐเดี่ยวแบบนี้นี่คือลักษณะของรัฐเดี่ยวต้องรวมศูนย์ ไว้ให้สั่งการ สมมุติว่า ประชาชนเป็น ระบบใหม่ ประชาชนเนี่ยก็คนเดียวกันเนี่ยประชาชนเนี่ยทั้งประเทศใครก็ได้อยู่ภาคไหนก็ได้ เป็นตัวรัฐบาลหมด ท่านก็สั่ง ทุกจังหวัดต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด ปฏิบัติเหมือนกันหมด ทีนี้จะมีจังหวัดไหนที่อยากจะ ตัดสินใจเองในเรื่องนั้นเรื่องนั้นอันนั้นว่ามาเป็นรายเรื่องเป็นแต่ละเรื่องไป นะเป็นแต่ละเคสไป ก็ว่าได้ ถ้าต้องการที่จะแตกต่างจากที่คำสั่งหรือคำสั่งอาจจะขัดแย้งกับ บุคลิกลักษณะของจังหวัดนี้ก็แจ้งมา ให้ศาลไปตัดสินว่า ขอ คงอัตลักษณ์ตัวเองแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยได้ ก็ทำได้นะขึ้นอยู่ศาลพิจารณาขึ้นอยู่กับ ก่อนหนึ่งขึ้นอยู่กับประชาชนทั้งประเทศก่อน ว่าเห็นไหมเห็นสมควรไหม เพราะมันเป็นคำสั่งของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเพราะคำสั่งของประชาชนทั้งประเทศก็ต้องรับทราบแล้วก็พิจารณาว่า อนุญาตให้แตกต่างได้ไหม อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเผื่อให้ไปเลือกตั้งเองเป็นอิสระเลยนะ ไอ้นั่นมันผิดเลยนะครับมันเป็นรัฐอิสระเลยมันตัดสินใจภายในจังหวัดได้เลย จังหวัดก็เป็นของเขาอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย ไม่ถูกต้องนะครับผิดหลักขอแจ้งให้ทราบ ประชาชนไม่เข้าใจตรงนี้ นะ ถ้ายังปล่อยไป ก็จะเจอปัญหาที่มันจะยุ่งยากซับซ้อน เป็นอย่างนั้นนะ มันจะต้องอยู่ภายใต้คำสั่งหนึ่ง รวมศูนย์เอาไว้คำสั่งหนึ่งไว้สั่ง ของผมก็มีเป็นเหมือนรัฐอิสระก็คือ ต้องสร้างเมืองถึง20 เมืองแล้วแต่ละเมืองนี่ก็ มีรูปแบบเฉพาะของตัวเอง มีรูปแบบเฉพาะของตัวเองแต่ก็อยู่ภายใต้ รัฐเดี่ยวอยู่ภายใต้รัฐเดี่ยว ที่ประชาชนเป็นคนคนเดียวกันนี่แหละที่จะกำหนดให้เป็นแบบไหนอย่างไร นะเป็นอย่างนั้นทีนี้ไอ้ บางจังหวัดเป็นอัตลักษณ์ตัวเองอยากจะรักษาอัตลักษณ์ตัวเอง เช่นเป็นเมืองย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาเงี้ย ก็ต้องมีการปกครองแบบใหม่ของตัวเอง นะ แต่ว่าคำสั่ง ยังสั่งลงไปเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไปแปลงให้มันเข้ากับ ยุคกรุงศรีอยุธยา กับวิถีในกรุงศรีอยุธยา เป็นแปลงหรือไม่ก็ สามารถแตกต่างได้ ไม่ทำตามก็ได้เพราะมันเป็นเขตพิเศษ เป็นเขตพิเศษก็ได้อันนี้ก็ได้ ก็แจ้งมาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้ง ที่ประชาชนเป็นผู้เลือกถ้าเมื่อไหร่ประชาชนเลือกปุ๊บมันจะกลายเป็นรัฐอิสระเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ไม่ควรทำ ไม่ควรมีไม่ควรเกิดเพราะมันจะ เมื่อประชาชนเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็จะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เท่านั้นเองที่จะได้รับเลือกตั้ง คนทั่วไปไม่ได้รับเลือกเพราะฉะนั้นมันจะเสร็จ อยู่ภายใต้ มาเฟียอยู่ใต้ทุนมาเฟียอยู่ใต้พวกสีขาวไม่พวกสีเทาเป็นทุนมาเฟียอย่างเงี้ย นะระบบอุปถัมภ์ก็เฟื่องฟูต่อ วงจรอุบาทก็จะเกิดในจังหวัด ย่อจากประเทศแล้วมาอยู่ในจังหวัด มันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น อย่าทำผิดหลัก อย่าทำผิดหลักครับเอาละอันนี้ก็แจ้งให้ทราบเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละคลิปนี้ ก็พูดเรื่อง จังหวัดปกครองตัวเองให้ทราบจะได้เข้าใจกัน ครับ